สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมก็จะมาแนะนำเคล็ดลับในการขจัดคราบฝังแน่นแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวช่วยในวันนี้ค่ะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ขจัดคราบไฮยีนค่ะ น้ำยาล้างจานสูตรมะนาวนะคะ และผงซักฟอกค่ะ จะเป็นยี่ห้อใดก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนี่ค่ะขั้นตอนแรกเราก็เตรียมน้ำใส่กระมังเพียงเล็กน้อยแค่นี้นะคะ แล้วนำผ้าลงไปจุ่มแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วกางบริเวณที่เปื้อนออกมาแบบนี้เลย นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็เทไฮยีนลงไปได้เลยนะคะ เทใส่บริเวณที่เปื้อนได้เลย นี่นะคะ ซึ่งพี่อ้อมแนะนำให้เป็นไฮยีนสำหรับผ้าสีนะคะ ในกรณีที่ผ้ามีหลายสีค่ะ แต่ถ้าเป็นผ้าขาวนะคะ ก็ใช้ไฮยีนสำหรับผ้าขาวได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เทไปทุกจุดที่เปื้อนได้เลยค่ะ นี่นะคะ หยดลงไปให้ทั่วเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการบีบสไลด์ลงไปได้เลยค่ะ นี่นะคะ ทับไปอีกชั้นหนึ่งเลย นี่นะคะ หยดลงไปให้ทั่วเลยค่ะ แล้วใช้มือลูบให้ซึมเข้าไปในเนื้อผ้าแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ทำการโรยทับด้วยผงซักฟอกอีกหนึ่งชั้นนะคะ นี่ค่ะ โรยเข้ามาเลย ซึ่งสูตรนี้นะคะ ไม่ว่าคราบจะฝังแน่นขนาดไหนนะคะ คราบก็จะออกเกลี้ยงเลยนะคะ นี่ค่ะ และไม่ต้องกังวลว่าผ้าจะด่างด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะทำการพักทิ้งไว้ 10 นาทีนะคะ เมื่อผ่านไป 10 นาทีแล้วค่ะ เราก็จะนำผ้านะคะ มาขยี้กับน้ำที่ผสมผงซักฟอกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ พี่ออมก็ได้เตรียมไว้แล้วนะคะ เราก็ทำการขยี้ได้เลยค่ะ เราจะขยี้เน้นๆบริเวณจุดที่เราแต้มไว้ก่อนนะคะ ซึ่งถ้าเป็นเสื้อผ้าของเด็กนะคะ พี่ออมก็แนะนำให้ใช้เป็นผลิตภัณฑ์ซักผ้าของเด็กนะคะ โดยไม่ต้องใช้ผงซักฟอกนะคะ เผื่อน้องๆจะแพ้ได้ค่ะ นี่ค่ะคราบก็จะออกเกลี้ยงเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูจุดอื่นกันค่ะ นี่ค่ะ เพียงขยี้เบาๆแค่นี้นะคะ คราบก็จะออกอย่างง่ายดายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคราบเก่าหรือว่าคราบใหม่จะฝังแน่นขนาดไหนนะคะ ถ้าใช้สูตรนี้ค่ะ คราบก็จะออก 100% เลยนะคะ นี่ค่ะ ออกหมดเกลี้ยงเลย เสร็จแล้วค่ะ เราก็นำไปล้างแล้วก็ซักตามขั้นตอนปกติได้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นเคล็ดลับง่ายๆนะคะ คุณผู้ชมก็ลองนำสูตรนี้ไปทำดูนะคะ